นอกจากโมแลกแล้วเรามาทำความรู้จักกับครัสตาเชียน หรือสัตว์ทะเลเปลือกแข็ง เป็นสัตว์น้ำที่มีเปลือกแข็ง หรือส่วนที่คล้ายเปลือก หุ้มตัวและมีขาเป็นปล้อง เช่น lobster หรือกุ้งมังกร เลี้ยงกันมากที่แคว้นบริตานีของฝรั่งเศสและรัฐเมนของสหรัฐอเมริกา ส่วนในประเทศไทยเป็นที่รู้จักก็คงจะเป็นกุ้งมังกรจากภูเก็ตที่เรียกว่าภูเก็ต lobster นอกจากนี้ก็มี crayfish หรือกั้งและปู ภาษาอังกฤษเรียก crab มีทั้งขนาดเล็กไปถึงขนาดใหญ่มาก และหลายคนก็คงจะคุ้นหูกับชื่อ Alaska King Crab ซึ่งก็เดาได้ว่ามันคือปูยักษ์阿拉斯ก้านั่นเองครับ ครัสตาเชียนประเภทสุดท้ายที่เราจะพูดถึงก็คือกุ้งประเภทต่างๆ ถ้าเป็นกุ้งที่มีกล้ามบนขาคู่หน้าคู่เดียว เราจะเรียกว่า shrimp แต่ถ้าเป็นกุ้งที่มีกล้ามบนขาคู่หน้าสามคู่ เราจะเรียกว่า prawn ซึ่งโดยส่วนมาก prawn จะเป็นกุ้งตัวใหญ่อย่างเช่น king prawn หรือว่า tiger prawn หรือกุ้งลายเสือนั่นเอง ส่วนกุ้งขนาดเล็กกว่าที่นิยมรับประทานคู่กับเนยและขนมปัง จะเป็นกุ้งที่มีสีออกเทาๆ แต่ชื่อของมันก็คือกุ้งขาว และชนิดกุ้งสุดท้ายที่พบบ่อยในร้านอาหารประเภท Fine Dining ก็คือ คาราบิเนโร เป็นกุ้งสีแดงเข้มที่มาจากชายฝั่งของประเทศสเปน เราจะเห็นว่ากุ้งนั้นมีมากมายหลายชนิด แต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่ต่างกันเลยก็คือเปลือกของกุ้งจะกลายเป็นสีแดงเมื่อปรุงสุกใหม่ๆ และรสชาติอร่อยจนต้องบอกต่อ ชาวเอเชียนิยมรับประทานกุ้งกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ในขณะที่ชาวยุโรปนิยมรับประทานกุ้งกับไวน์ขาว ส่วนการนำกุ้งไปประกอบอาหารนั้น ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับ อย่าให้เนื้อกุ้งสุกจนเกินไป เพราะจะทำให้เนื้อเหนียวและแข็งเหมือนเคี้ยวยาง ไม่อร่อยเลยนะครับ
Oh no!